สวัสดีครับ วันนี้เรามาแก้ไขปัญหาวาล์วนะครับ บ่าวาล์วของ3สูบอันนี้มันมีปัญหาเรื่อง บ่าก็โอเคอยู่นะฮะบ่าไม่เป็นบ่าไอดีไม่เป็นไรมีปัญหาไอเสียนะครับไอเสีย มันเป็นตามด ก็ต้องเปลี่ยนบ่าแล้วก็เปลี่ยนหลอดวาล์วหลอดวาล์วหลวม หลอดวาล์วหลวม เขาบอกว่าบ่าวาล์วมันทรุดเร็ว จริงๆอ่ะไม่ใช่บ่าวาล์วทรุดเร็วครับมันเป็นเนื่องจากแกนวาล์วมันเล็กเกินไปนะฮะ แล้วก็ทำให้ปลายวาล์วตรงนี้นะครับมันสึก ค่อนข้างจะ เร็วนะครับเขาก็เลยตั้งวาล์วบ่อย เพื่อนก็เลยส่งมาให้ พิจารณา ก็ ต้องทำนะครับแต่รุ่นนี้มันเอียงเนี่ยบ่าเอียงเราก็ต้องทำแบบขึ้นมานะครับ แบบขึ้นมาสองอันไว้รองรับ เวลาอัดออกอัดเข้าเราก็ต้องรองรับข้างในแต่ท่านอื่นทำอย่างไรผมไม่รู้นะครับแต่ว่าช่างไพฑูรย์ทำแบบนี้ครับ รับหน้าเลยครับ บนล่างมันจะตรงนะครับ แย่เข้าไปตรงรับหน้า ล่าง ในลักษณะ นะครับอัดออก เราตั้งจริงๆเราจะตั้งลักษณะนี้นะครับ เนี่ย ฐานตั้งลักษณะนี้ แล้วก็มีตัว ยิงออก เอาฝาไว้ยิง หลอดวาล์วออกปอกวาล์วออกนะครับ ยิงลงไปนะครับบ่าก็เหมือนกันครับเราก็ต้องตั้งลักษณะนี้ เวลาอัดบ่าเข้าไป มันเอียงนะครับโอเคครับ แล้วกึ่งตัวเนี้ยขึ้นมานะครับวิธีเอาหมวกวาล์วออกมันอยู่ ในรูนะครับจะออกยากก็ทำตะขอเกาะนะดึงขึ้นเกาะเฉยๆก็ไม่ได้ต้องงัดนิดนึงนะครับ เนี่ยนะขอเกาะเสร็จแล้วก็หาอะไรงัดนิดนึง โอเคนะ เอาถาดรอง ทำบ่าวาล์วนะครับเฉพาะไอเสีย แล้วก็เจียบาอีกที ก่อนที่จะประกอบเราก็ลองเบนซินนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ลองทุก ตัวนะครับต้องลองทุกตัวต้องไม่มีซึมนะครับ แล้วเวลาประกอบเราก็ใช้น้ำมันหยอดก้านวาล์วหน้าวาล์วด้วย จะโลไป โอ้ย เนี่ยจะทำเป็นเบ้า ทำตัวอัดเข้าเนี่ย ตรงนี้กดเข้าไป ใส่วาล์วเพื่อ มันจะนำศูนย์ วาล์วจะนำศูนย์ต่อการ หายออก แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับขอให้มีความสุข กับการทำงานนะครับจากช่างไพฑูรย์